จัดรถกระบะแคปแต่งซิ่ง เอาใจวัยรุ่นเข้ามาอีกหนึ่งคันกับ isuzu dmax Space Cab เครื่อง หนึ่งจุดเก้า S คันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง หมื่น เท่านั้นจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูคลิปนี้มารับส่วนลดทันทีไปอีก ห้าพัน บาท ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า สนใจคันนี้ต้องรีบจัด สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แป๊บพารถเข้าใหม่มาให้คุณลูกค้าได้ชื่นชมกันอีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหาไซ All New D-Max ตัวเตี้ยนะคะ แต่งซิ่งมาให้ ตัวนี้เราแต่งแม็กเวลมาให้ สภาพสวยยางปีใหม่ทั้ง สี่ เส้นได้ปี สองพันยี่สิบสอง ผ่อนค่างวดเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าที่สนใจคันนี้บอกได้เลยว่าประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากใครที่ชื่นชอบคันนี้ได้สีบรอนซ์สวยๆนะคะเป็นสีใหม่ด้วยคันนี้เดี๋ยวแป๊บพามาชมสภาพรอบๆคันทั้งภายนอกและภายในว่าสวยถูกอกถูกใจคุณลูกค้าคนใดเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้ เป็นรถเข้าใหม่นะคะตัว All New D-Max ตัวแคปเตี้ยสวยๆแต่งซิ่งมาให้จัดทรงลงล้อด้วยล้อแม็กทั้งสี่ล้อ ตัวนี้ขอบอกเลยว่าน้องสวยงามมากที่สำคัญเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง หมื่น กิโลเท่านั้นลูกค้าจ๋าตัวน้องสภาพสวยงามมาก เดี๋ยวเรามาชมสภาพด้านหน้าคันก่อนเลยสำหรับคันนี้ได้โฉมหน้าใหม่ป้ายแดงโฉมหน้าพลิกโลก มาพร้อมโลโก้ isuzu dmax นะคะแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าจ๋านี่สายวัยรุ่นไม่ควรพลาดตัวนี้แต่งด้านหน้ามาให้แล้วสวยหล่อดุดันแน่นอน กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะสีดำเงาตัดด้วยสีบรอนซ์สวยๆไฟหน้าแฮโลเจนนะคะ ตัวนี้และที่สำคัญด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยว ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะลูกค้าเนาะแต่ถ้าใครอยากแต่งเพิ่ม ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาให้เลย ตัวนี้นะคะ ตัวน้องบอกได้เลยว่าหล่อจริงๆ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นโฉมหน้าใหม่โฉมหน้า All New แล้ว และเป็นสีสวยๆด้วย ตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อและไม่มีกรอไม้นะคะ ไม่มีรถติดแก๊สด้วยลูกค้าจ๋าตรวจเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตัวนี้ใครที่ชื่นชอบมาจัดได้เลยลูกค้าจ๋าออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยาก มาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลย ตัวนี้แป๊บจัดล้อแม็กเวลมาให้นะคะ หล่อๆทั้งสี่ล้อ นี่ซูมให้เห็นกันแบบชัดๆกันเลยนะคะ สภาพสวยงามมากตัวนี้ได้ยาง สองห้าห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ตัวขอบยางเป็นขอบยาง สิบแปด สภาพสวยงามมาก ตัวนี้ได้ยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นนะลูกค้าจ๋า นี่ใครที่ชื่นชอบตัวนี้บอกได้เลยว่ามาจัดได้เลยลูกค้าจ๋า มาดูในส่วนของตัวไฟเลี้ยวกันบ้าง ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่กระพุ้งแก้มนะคะ สภาพสวยๆ มีคิ้วกันสาดตกแต่งมาให้นะคะ ทั้งสองฝั่งประตูเลยลูกค้าจ๋า ตัวกระจกสีเดียวกับตัวรถสภาพเดิมๆ ตัวนี้ติดสติกเกอร์สเปคแคปมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะ นี่ สภาพสวยนะคะทั้งภายนอกและภายในเลยขอบอกตัวนี้เบ้ามือจับนะคะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถลงตัวมากๆลูกค้าจ๋าอ่ะเดี๋ยวไปให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์กันก่อนเลย ขออนุญาตนิดนึงนะมันแข็งลูกค้าจ๋าตัวน้องเพิ่งเข้ามานี่เม็ดอาร์กลมสวยนะลูกค้าเนาะ กลมสวยแบบเรียงรายกันแบบทุกจุดกันไปเลยอ่ะแข็งนิดนึงลูกค้าจ๋า นี่สวยเดิมนะคะนี่ ให้เห็นกันแบบชัดๆกันไปเลย ตัวนี้เปิดแคปได้นะจ๊ะลูกค้าจ๋าอ่ะ นี่ในส่วนของตัวน็อตด้านข้างต่างๆสวยเดิมอยู่ครบตัวนี้จะเปิดแคปด้านข้างนะคะนี่เปิดได้กว้างด้วยนะคะมีเข็มขัดนิรภัยมาให้พร้อม ตัวเปิดต่างๆใช้งานได้ปกติมาดูในส่วนของตัวภายในนะคะ นี่ตัวน็อตต่างๆสวยเดิมอยู่ครบเลยลูกค้าจ๋า ซูมให้เห็นกันแบบชัดๆนะคะตัวนี้ใครที่ชื่นชอบ บอกเลยตัวน้องสวยเดิมมาก นี่มาดูแผงประตูนะคะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้ากันก่อนนะคะลูกค้าจ๋าแผงประตู ต่างๆสวยเดิมอยู่ครบเม็ดอาร์ตคงเดิม ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจกเดิมนะคะจากศูนย์ Isuzu นะคะ ตัวกรอบ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปกระจกปรับไฟฟ้า เดี๋ยวมาดูอีกซอกหนึ่งนะคะนี่หัวน็อตต่างๆสวยเดิมอยู่ครบกันไปเลยจ้า ตัวนี้ตัวน้องสวยงามมากลูกค้าจ๋า แป๊บให้ดูทั้งสองฝั่งกันเลยนะคะ นี่ตัวตะเข็บต่างๆนะคะ กระจกเดิมจากศูนย์นะคะ นี่สีรถโฉบเฉี่ยวสวยงามมากตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อหลังกันบ้างนะคะตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะได้ล้อแม็กเวลแม็กสวยๆนะคะตัวนี้ สภาพยังสวยเดิมนะคะไม่มีแบบรอยเบียดฟุตบาทมานะคะสภาพคือยังสวยตัวนี้ย้ายยางขอบสิบแปดเลย ยางปีใหม่นะคะดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวย ตัวยางนะคะตัวนี้ได้ยาง ปี สองพันยี่สิบสองนะคะสัปดาห์ที่สามสิบเจ็ดดอกยางหนาสภาพพร้อมใช้งานลูกค้าจ๋าตัวนี้ยางติดรถมาเลยนะคะ สภาพด้านข้างของตัวรถก็คือสภาพสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวแป๊บพามาชมสภาพด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะด้านหลังตัวรถนะคะก็ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อและไม่มีกรอไม้นะจ๊ะ ตัวนี้ไฟด้านซ้ายนะคะของตัวรถก็คงสภาพสวยเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆใช้งานได้ปกติเลยนะคะตัวสติกเกอร์ต่างๆยังมีให้ครบเลยนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ดี ดี ไอ นะคะตัวเปิดด้านหลังนะคะก็จะเป็นสีดำนะนี่เปิดใช้งานได้เลย ฝาท้ายต่างๆนะลูกค้าเนาะสวยเดิมตัวนี้แม็กไลเนอร์สภาพไม่มีรอยแบบใช้งานแบบรุนแรงหรือหนักมานะลูกค้าเนาะสภาพยังสวยเม็ดอาร์คด้านหลังสวยเดิม ตัวนงตัวน็อตต่างๆยังอยู่ครบนะคะลูกค้าขาไม่มีรอยแกะรอยแงะอย่างใดเลย ให้ดูทั้งสองฝั่งนะคะตัวรถซีลเดิมสวยๆ ตัวนี้นะคะใครที่ชื่นชอบ มาจัดไปได้เลย ในส่วนของไฟอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งขวากรอบไฟนะคะต่างๆดีไซน์ใหม่ยังอยู่ครบนะคะตัวไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆก็คงสภาพเดิมนะคะก่อนออกรถเรามีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการน้องแป๊บมากกว่าสามสิบรายการให้ลูกค้าแล้วด้วยนะคะตัวนี้ก็จะได้เหล็กค้ำหลบป้ายสายไทเทเนียมแต่งหล่อๆมาให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าจ๋านี่ สวยงามมากนะคะเดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนิดนึง ตัวนี้นี่ได้ท่อนะสวยๆนะคะไทเทเนียมแบบนี้กันไปเลยจ้าตัวยางสแปร์ยางอะไรนะคะยังไม่ได้ใช้งานยังคงสภาพสวยเดิมอยู่ครบเลยจ้าลูกค้าจ๋า สภาพสวยแบบรอบคันนะคะตัวรถด้านหลังซีลเดิม นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยซีลเดิมนะคะเม็ดอาร์คกลมสวย ใครที่ชื่นชอบคันนี้นะมาจัดได้เลย เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ อีกฝั่งด้านข้าง ก็ยังคงสภาพสวยเดิมนะคะตัวไฟด้านหลังนะคะไฟเบรกดวงที่สามก็สามารถใช้งานได้แบบปกติกันไปเลยจ้า นี่สวยๆแบบนี้นะคะใครสนใจก็สามารถมาจัดเป็นเจ้าข้าวเจ้าของกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะในส่วนของตัวล้อก็อย่างที่แป๊บบอกนะคะตัวนี้ได้ล้อแม็กเวลสภาพสวยๆขัดเงามาให้ตัวยางก็สภาพพร้อมใช้งานนะคะดอกยางหนา ร่องลึกขอบสิบแปดตัวนี้นะจ๊ะ สภาพสวยนี่ดูข้างในนะคะ สวยงามบอดี้สวยนะคะตัวนี้ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะในส่วนของตัวกระจกนะคะ ก็ออกมาจากศูนย์ Isuzu เหมือนกันนี่กระจกทุกบานนะคะติดฟิล์มให้นะคะก่อนออกรถนะคะเราเช็คในส่วนของตัวฟิล์มต่างๆฟิล์มใช้งานไม่ได้เราก็เปลี่ยนให้นะตัวเบ้ามือจับ สติกเกอร์ ในส่วนของ นี่นะคะคิ้วกันศาสตร์ก็มีมาให้พร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ บานประตูฝั่งคนขับกันบ้างเม็ดอาร์คกลมสวย ไล่เรียงมานะคะด้านบนสวยเดิมอยู่ครบเลย ตัวกระจกสภาพยังสวยนะคะ ตัวนี้ เป็นพลาสติกขึ้นรูปกระจกนะคะปรับไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าเลยจ้ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ ในส่วนของตัว นี่นะคะพลาสติกต่างๆอยู่ครบมอกต่างๆสวยเดิมเลยลูกค้าจ๋า ตัวนี้เปิดแคปได้นี่ สภาพสวยๆกันไปเลยนะจ๊ะตัวนี้เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ ตัวซ่องใส่ของอุปกรณ์ต่างๆก็มีมาให้ หัวน็อตสวยเดิม โรงงานกันไปเลยจ้ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ ให้เห็นกันแบบจะๆไปเลยนะคะ ภายในนะคะ ตัวน้อง ภายในก็สภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้อาจจะมืดนิดนึงอ่ะเดี๋ยวไปเปิดไฟให้นะคะ นี่สภาพภายในบอกได้เลยว่า ตัวน้องจะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสวยๆ พื้นพรมต่างๆ สะอาดสะอ้าน ตัวนี้ด้านหลังก็จะมีช่องนะคะ ใส่ของกระจิกกระจิกเล็กๆน่ารักมาให้ พื้นพรมภายในก็ยังกว้างคงสภาพสวยเดิมเลย อ่ะ เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของ เม็ดอาร์คฝั่งคนขับกันบ้าง ตัวนี้นะคะ แข็งนิดนึงลูกค้าจ๋า นี่ เม็ดอาร์คกลมสวยเดิม ลูกค้าจ๋า เม็ดอาร์คกลมสวยเดิมนะคะ จากโรงงานกันไปเลยจ้า นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆจะจะ สภาพคือสวยงามมากนะคะ นี่อีกฝั่งหนึ่ง ในซอกภายในนะคะ หัวน็อตสวยเดิม สภาพสวยๆคันนี้ ภายในก็จะได้ในส่วนของตัวเบาะผ้าสีดำนะดีไซน์ใหม่ ตัวโฉมใหม่เขาจะได้ออกแบบมาแบบดีไซน์ใหม่นะคะ ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและภายในสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลย กุญแจก็จะมีมาให้สองดอกแล้วนะลูกค้าเนาะ พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้าด้วย อ่ะ เดี๋ยวแป๊บมา ให้ชมในส่วนของตัวเลขไมล์กันบ้าง นี่ ตัวนี้นะคะ เลขไมล์โคตรน้อยเลยจ้ะลูกค้าจ๋า อ่ะ เดี๋ยวขอปิดเสียงนิดนึง ปิดประตูนิดนึง ตอนนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ มีวูดวัดความเร็วมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยลูกค้าจ๋านี่ วูดมิเตอร์ของเรานะจ๊ะตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของ ตัว เอฟ เอ็ม นะคะ ฟังก์ชันวิทยุต่างๆ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้เห็นกันนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้นี่ แต่งซิ่งแต่งท่อจัดเต็มมาให้แล้วนะคะต่อท่อซิ่งเลยคันนี้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวระบบแอร์ต่างๆ แอร์เย็นนะคะ ตัวนี้ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบหูฟังมาให้นะคะ ช่องใส่ ซี ดี มีมาให้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะคะ ด้านบนก็สามารถวางของได้นะคะ หรือจะวางพระต่างๆ ก็ได้หมดเลยลูกค้าจ๋า เถิดลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น ระบบฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบแอร์นะคะ ปรับได้เลยนะ อยากได้เย็นแบบแค่ไหน ปรับทิศทางได้เลยนะคะ ตรงนี้ นี่สวยๆเลยลูกค้าจ๋า ใครที่ชื่นชอบตัวนี้นะคะ มาจัดได้เลย ตัวนี้ได้เกียร์แมนนวลหกสปีดแล้วด้วย เบรกมือใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวช่องใส่แก้วระหว่างผู้โดยสารด้านหน้ากับคนขับก็ยังมีมาให้ มีเก๊ะใส่ของมาให้พร้อมเลยลูกค้าจ๋าตรงนี้นะคะ เป็นช่องใส่ของนะคะ เก็บเหรียญด้านบน เก็บเหรียญยังได้เลย เดี๋ยวมาดูด้านบนนะคะไฟต่างๆ ฝ้าเพดานต่างๆ สวยเดิมนะลูกค้าเนาะ นี่มีตัวม่านบังแดดมาให้พร้อมนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยลูกค้าจ๋าตัวกระจกมองหลังก็ยังคงสภาพเดิมไม่มีรอยแตกแต่อย่างใดนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้ก็จะมีช่องใส่เก๊ะมาให้เรียบร้อยนะคะ ใส่คุณพวกหน้าเล่มต่างๆนะ เอกสารต่างๆ มีมาให้พื้นพรมต่างๆ สวยเดิมลูกค้าจ๋าตัวนี้ เบาะสภาพเดิมนะคะ ไฟต่างๆ ใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ ใครชื่นชอบตัวนี้มาจัดได้เลยนะคะ เครื่องยนต์บอกได้เลยว่าดังดีมากนะคะ ตัวนี้แต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่ะ และให้ชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัวห้องเครื่อง ตัวนี้เป็นตัวเปิดถังน้ำมันนะจ๊ะ อ่ะ เครื่องดังดีมากๆเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ แต่งซิ่งแต่งท่อจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้นะคะ ตัวรถสวยงามมาก เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวน้องตัวนี้สติกเกอร์ฝั่งขวานะคะ ตัวไฟเลี้ยวกระพุ้งแก้มต่างๆนะคะ ก็สภาพเดิมไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว ตัวนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กเวลทั้งสี่ล้อ ยางปีใหม่สภาพสวยๆ ดอกยางหนานะคะ นี่สภาพด้านในสวยงามมากเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวแม่ให้ชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้สำหรับสภาพห้องเครื่องของตัวน้องนะคะคานหน้าเดิมลูกค้าจ๋าสภาพเดิมๆเม็ดอาร์คกลมสวย นี่ มาดูกันแบบชัดๆกันไปเลยนะแผ่นเพจสามารถตรวจเช็คได้นะคะ ตัวนี้รหัสเครื่องยนต์ อาร์ แซด สี่ อี ที ซี นะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใดนะคะ ฝากระโปรงซีลเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะ หัวน็อตก็ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อน มีแผงกันความร้อนมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย หัวน็อตนะคะ ตรงกลางซ้ายขวากลมสวยไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หัวน็อตสวยเดิมเช่นเดียวกันลูกค้าจ๋า นี่ให้เห็นกันแบบชัดๆกันไปเลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาคานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิม สวยๆก่อนออกรถต้องไปมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ มีการตรวจเช็ค พวกแบตเตอรี่ก่อนออกรถนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรให้เรียบร้อยนะลูกค้าเนอกจากช่างชำนาญการมากกว่า สามสิบ รายการ ตัวเครื่องยนต์นะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม สภาพสวยเดิมมากตัวนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบในส่วนของกระบะ D-Max แต่งซิ่งนะคะ ตัวนี้ใส่ล้อแม็กมาให้ทั้ง สี่ ล้อจัดเต็มนะคะ แต่งท่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบคันนี้เนี่ยแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้เป็น Isuzu D-Max Spec Cab นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น ตัวนี้นะคะ สภาพสวยในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่เพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น แปดสิบสี่ งวดนะคะ ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ตัวนี้แต่งซิ่งมาให้พร้อมใครที่ชื่นชอบคันนี้ก็สามารถโทรหาแป๊บมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ จับจองดูคลิปนี้มา ดูจากคลิปน้องแป๊บมารับส่วนลดทันทีไปอีก ห้าพัน บาทนะจองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล ขับฟรียาวๆไปอีก เก้าสิบ วันนะ มาพร้อมกับบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน ใครที่ชื่นชอบคันนี้น้องแป๊บฝากไว้ด้วยนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามน้องแป๊บมาได้เลย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แป๊บด้วย วันนี้แป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย